Land POP EP สาม เปิดแล้ววันนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็มามันส์กันได้ กิจกรรม Club War สุดมัน กิจกรรมไฟฟ้าโคตรเดือด ระบบ balance เล่นได้ทุกสาย สายฟรีก็เล่นได้ สายฟาร์มก็สนุก war มันกิลเดือด แพ้ชนะ วัดกันที่ฝีมือเลยค่ะ เซิร์ฟเวอร์เวลตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า skill หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แบบไม่มีจุติ เล่นง่ายๆ วัดกันที่ฝีมือแบบไม่ต้องเร่งรีบ มีสี่อาชีพ หมัด ดาบ พระ และธนู แจกเยอะเงินรางวัลรวมกว่าแสนบาท โดยที่เงินรางวัลทั้งหมดจะถูกโอนไปที่แม่ค้าเครดิต และสตรีมเมอร์ ใครกำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่น ระบบดี จี เอ็ม ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่คือคำตอบ พร้อมแล้วก็ดาวน์โหลด แล้วมาเจอกันที่ Land POP EP สาม